สวัสดีครับผมวันนี้พี่หมอมา พ่นหญ้านะครับ ให้กับต้นส้มนะครับผมตอนนี้ส้มกำลังแบบ อ่าลูกลูกเติบโตเท่าลูกมะนาวแล้วนะครับ ก็จะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ เราก็จะ ดูแลบำรุงด้วยการ ใส่ปุ๋ยพ่นฮอร์โมน ฉีดยานะครับผมตอนนี้ ส้มกำลัง เขาเรียกว่าเจริญเติบโตนะครับผมจากที่คราวแล้วที่พี่หมอให้ดูนะ มันกำลังแบบ ลูกเล็กๆ ตอนนี้ก็จะโตขึ้นสวยขึ้น พอได้น้ำฝน พอได้ยาพอได้ปุ๋ยนะครับ มันก็จะจะใหญ่ขึ้นเจริญขึ้นนะครับผม นี้พี่หมอเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ต้นส้มๆนะครับ ปีนี้อาจจะลูกไม่ดกเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่ง ฤดูกาลฝนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันต้อง ค่อยเป็นค่อยไปเนาะทุกอย่างมันต้องใช้เวลา ในการเรียนรู้ชีวิตของเราเหมือนกันการทำการเกษตร การเพาะปลูก คุณอย่าคิดว่าผลผลิตที่เราได้เนี่ย มันจะดีมันจะสมบูรณ์นะครับ มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน การลงทุน ปุ๋ยยา สารเคมี อะไรหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของคนเรานะครับ ที่มันแบบ ไม่ได้มาง่ายๆ บางครั้งเราต้องเจอกับ บทพิสูจน์ความผิดพลาดและธรรมชาติ ที่มันเป็นเขาเรียกว่าบททดสอบของชีวิตของเรานะครับ ฉะนั้น ขอให้คุณเรียนรู้ทุกอย่างในชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีการแบบ เริ่มต้น แก้ไขประสบปัญหาอุปอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องเรียนรู้นะครับ ตอนนี้ลูกส้มของพี่หมอก็ ประมาณลูกมะนาวครับ สวยๆกำลังแบบ เติบโตนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกว่าผลผลิตมันจะน้อยลงไปเยอะ เพราะว่าบางทีเนี่ย การดูแลการรักษาทุกอย่างมันต้องใส่ใจนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะทำทิ้งทำขว้างไม่ได้ทุกอย่าง คือการลงทุนทั้งร่างกายใจ ผลผลิตยา ปุ๋ยอะไรก็ตามมันมีตัวลงทุนทั้งนั้น นะครับผม ถ้าสมมติว่า ผลผลิตดี ราคาดี เราก็ยังพอมีทุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา ขาดทุนเนื่องจากผลผลิตไม่ดี อะไรก็ตามที่มันแบบมาจากพ่อค้าคนกลางหรือว่าการ การคำนวณของการค้าขายในในเรื่องของผลผลิตของเกษตรกรเนี่ย เกษตรกรอ่ะมันมีทางที่จะสูญเสียหรือได้เปรีเสียเปรียบ ทุกประตูเลยนะครับ ฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้ให้ได้ว่าอะไรก็ตามที่เราลงมือทำมันไม่ได้ง่ายเสมอไปนะครับ วันนี้พี่ขุนก็เลย มาดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหญ้าที่พ่นยาฆ่าหญ้า มาใส่ปุ๋ยส้มไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ฉะนั้นเราทุกคนต้องแบบสู้ๆนะครับ ไม่มีอะไรที่มันได้มามือเปล่า ฉะนั้นการเรียนรู้สำคัญที่สุดอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรแค่ไหนในชีวิตของคนเรานะครับผม ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะครับ ช่วงนี้พี่หมอไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่ที่ไร่ มาดูข้าวกล้า มาดูส้ม มาดูผลหมากรากไม้ ที่เราต้องดูแลนะครับผม ขอให้คุณสู้ๆนะครับผม มีความสุขในทุกๆวันที่เราได้เรียนรู้กับชีวิตนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ